สวัสดีครับหากคุณคือกัปตันในการลงทุนนะครับผมขอเป็นผู้ช่วยกัปตันที่จะบอกเล่าข้อมูลทุกวันพุธนะครับประจำสัปดาห์ก่อนที่ตลาดจะเปิดใน Final Call เฉลิมชัยศรีรันทวิทยารับหน้าที่ในการรายงานข้อมูลครับผู้ชมครับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากที่มีการรัฐประหารไปนะครับตลาดหุ้นลงไปนิดหน่อยครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับณขณะนี้ครับจุดแนวรับอยู่ที่ 1,380 จุดนะครับส่วนแนวต้านนะครับลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไปยืนเหนือผ่าน 1,400 ได้หรือไม่นะครับหลังจากที่ความคืบหน้าเริ่มมีมาแล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับนักลงทุนกำลังดูกันอยู่ครับว่าหลังจากที่รัฐประหารเนี่ยจะเกิดการต่อต้านอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ต่างชาติก็ขายแหลกครับแต่ทว่าณขณะนี้นะครับไม่มีแรงต่อต้านมากมายนักนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทางด้านของกลุ่มรัฐประหารก็มีการ ได้รับอำนาจโดยอย่างสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งณขณะนี้นะฮะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนะครับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายขึ้นมาครับประกอบกับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับก็ได้มีการตั้งที่ปรึกษาออกมาครับคุณผู้ชมครับสำหรับคสช.นะครับคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าลองดูที่ปรึกษานะครับเราจะเห็นภาพได้ครับว่าก็เป็นบุคคลดังๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นประธานที่ปรึกษานะครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับอดีตผู้บัญชาการทหารบกครับคนนี้ก็ที่ปรึกษาแต่ว่าจะดูแลความมั่นคงนะครับแล้วก็3ท่านที่เห็นนะครับ มือเศรษฐกิจเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ครับอันนี้เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับจะดูแลด้านต่างประเทศครับ หม่อมอุ้ยครับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีจะดูแลด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็คุณณรงค์ชัยอัครเสนีครับอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับแล้วก็เก่งเรื่องของส่งออกนะครับเคยเป็นประธาน Exim Bank นะครับคุณผู้ชมครับก็จะดูแลด้านเศรษฐกิจเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ดร.วิษณุเครืองามนะครับหนึ่งในมือกฎหมายนะครับในสมัย พรรคไทยรักไทยหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมาดูแลด้านกฎหมายและก็ยุติธรรมครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นภาพได้นะครับโดยเศรษฐกิจนะฮะจับตา3ท่านหลักๆครับคุณผู้ชมครับดังกราฟที่เห็นต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็เนี่ยฮะหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรดร.สมคิดคุณณรงค์ชัยนะครับเป็นทีมเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณภาพนะฮะจากนาวแล้วก็จากเดอะเนชั่นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละมาดูกันต่อฮะนี่คือภาพนะฮะที่แสดงให้เห็นครับว่าโอเคเป็นมือฉมังมือพักการทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่จะเข้ามาช่วยเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจนะครับจะมีส่วนสำคัญใน อย่างมากนะฮะในการดำเนินงานนะครับสำหรับ คณะ รักษาความมั่นคงณขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะมาดูกันต่อเนื่องนะครับว่าโบรกเกอร์มองว่าอย่างไรนะครับโบรกเกอร์ก็มองว่าจะเป็นจุดที่ดีขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะทำให้อย่างธนชาตินะครับเขาบอกว่าวันนี้ลุ้นทดสอบแนวต้านนะครับ 1,400 จุดนะครับก็ดูกันครับว่าวันพุธนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สมทบด้วยข่าวดีด้านต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับด้านต่างประเทศนะครับปรากฏว่าตัวของ S&P นะครับพุ่งทะยานทำนิวไฮขึ้นไปครับดาวโจนส์ก็สูงขึ้นมานะครับเมื่อในฝั่งของสหรัฐมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐเดือนพฤษภาคมครับปรากฏว่าเพิ่มขึ้นครับแต่ระดับ 83 จาก 81.7 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นภาพที่ดีขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันครับยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับคุณผู้ชมครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.8% ในเดือนเมษายนครับซึ่งตัวนี้นะฮะดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับว่าจะปรับตัวลดลง 0.7 นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ถือว่าดีครับเพราะว่าเป็นยอดที่วัดการใช้จ่ายด้านทุนของภาคธุรกิจนะฮะข้อมูลราคาบ้านล่ะเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าดีครับดัชนีราคาบ้านใน 20 เมืองปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.9% ในเดือนมีนาคมครับคุณผู้ชมครับราคาบ้านของสหรัฐก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.3% นะครับในไตรมาสแรกนะครับเหล่านี้นะฮะหนุนใน S&P พุ่งทะยานทำนิวไฮไปเรียบร้อยแล้วครับที่ 1911 ครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะถึงเวลาที่เราจะมาดูกันนะครับว่าในส่วนของดัชนีต่างประเทศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราเริ่มกันที่ดาวโจนส์ครับคุณผู้ชมครับดาวโจนส์เราเห็นภาพนะครับว่าก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็ 5 วันทำการนะครับที่ผ่านมานะครับพฤ อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็อังคารอีกทีหนึ่งนะครับเราจะเห็นภาพได้ครับว่าตัวของดาวโจนส์นะครับมีการไล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาหลายวันติดต่อกันครับคุณผู้ชมครับก็เป็นภาพที่ดีนะครับสำหรับตัวของดาวโจนส์และถ้าเกิดว่าดูกราฟทางเทคนิคครับเราจะเห็นภาพได้ครับว่าตัวของดาวโจนส์นะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ทำ new high เหมือน S&P แต่ว่าดาวโจนส์นะครับก็ขึ้นมาเรียกจุด new high ตรงนี้แถมจุดที่ดีครับคุณผู้ชมครับ ADX สีเขียวตัดขึ้นมาจุดนี้ครับลุ้นกันครับว่าดาวโจนส์จะทำสถิติสูงสุดใหม่ตาม S&P ได้หรือไม่ในเร็ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันต่อเนื่องนะครับว่ากราฟ S&P ที่เราบอกว่า New High เป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ S&P นะครับเราจะเห็นภาพได้ครับว่าพุ่งทะยานขึ้นมาทำ New High นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวัน ก่อนหน้านั้นนะครับมีการสูงขึ้นมาเหนือ 1,900 ได้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ทะยานขึ้นมาทำ New High ที่ 1911.9 91 จุดครับคุณผู้ชมครับไปดู ในส่วนของ NASDAQ เพิ่มครับ NASDAQ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันแหละครับ 1.22% ณ วันอังคารที่ผ่านมานะครับแต่ว่า 5 วันทำการเราจะเห็นภาพได้ครับว่าตัวของ NASDAQ นะครับก็มีการไล่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับไปดูในฝั่งของยุโรปกันบ้างครับคุณผู้ชมครับดัชนี DAX เยอรมนีนะครับถือว่าปรับตัวทำทะยานทำ new high ได้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะคือดัชนี DAX เยอรมนีครับคุณผู้ชมครับบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะณวันอังคารนะครับ48 จุดหรือว่า 0.49% นะครับนับ 5 วันทำการนะครับคุณผู้ชมครับพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารนะครับเราเห็นภาพได้นะครับว่า DAX ปรับตัวเขียว 5 วันเลยครับคุณผู้ชมครับและถ้าเกิดว่าดูกราฟทางเทคนิค จะเห็นนะฮะว่าตัวของ DAX นะครับขึ้นไปทะยานทำ new high ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จุดที่เขายืนอยู่ตรงนี้นะฮะถือว่าเป็นจุดที่เป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับข้ามมาดูกันต่อนะครับที่อังกฤษครับฟุตซี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับฟุตซี่ก็ถือว่าบวกเพิ่มขึ้นมา 0.43% นะครับแต่ฟุตซี่นะครับถ้าเกิดว่าเราลองดูกราฟภาพรวมนะครับยังคงเป็นภาพของการ sideway อยู่นะครับแต่การ sideway ที่เห็นคือการ sideway up ขึ้นไปครับคุณผู้ชมครับก็ลุ้นกันครับว่าจะกลับขึ้นไปได้อีกหรือไม่นะฮะสำหรับตัวของฟุตซี่นะครับท่ามกลางภาพรวมของโลกที่เริ่มดีขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่ฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสนี่ภาพออกมาคล้ายๆนะฮะกับตัวของเยอรมนีเลยนะครับบวก 5 วันทำการเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาดูกราฟทางเทคนิคนะฮะจะเห็นภาพได้ครับว่าขึ้นมานะครับแล้วก็ขึ้นมาทำจุดสูงอยู่ณขณะนี้แหละครับสำหรับตัวของ CAC นะครับคุณผู้ชมครับข้ามมาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างครับคุณผู้ชมตลาดหุ้นไทยนะครับเราจะเห็นภาพได้นะครับว่าหลังจากที่ร่วงต่ำลงไปนะครับหลังการรัฐประหารนะฮะคุณผู้ชมครับก็มีแรงซื้อขึ้นมาครับนักลงทุนรายย่อยครับมองภาพดีครับซื้อกันมาโดยตลอดนะครับเพราะหลายคนมองว่าภาพของเศรษฐกิจจะเดินหน้าครับซึ่งทางด้านของคสช.นะครับก็มีการบอกออกมาตลอดเวลาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ว่าตัวของ เศรษฐกิจจะดีขึ้นมานะครับแล้วถ้าเกิดว่าดูกราฟนะครับเราจะเห็นภาพได้นะครับว่าตัวของเซ็ตนะครับตัวนี้นะฮะจะมีการปรับตัวนะครับคุณผู้ชมครับจะเห็นภาพได้นะฮะว่าเส้น200วันรับอยู่นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะนี่ก็เห็นภาพขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะมาดูกันต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมว่าเป็นอะไรกันต่อไปนะฮะสำหรับตัวของเซตนะครับรายสัปดาห์ครับคุณผู้ชมให้ดูกันเลยนะครับเซตรายสัปดาห์ก็จะขึ้นมาครับว่าก็อยู่ณจุดนี้ครับเราจะเห็นภาพได้นะครับว่าก็ยัง มีแนวโน้มนะฮะที่ไม่ใช่ขาลงนะครับออกไซด์เวย์นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังจะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับแต่ว่าแนวต้านนะครับต้องดูครับ 1,400 เนี่ยเป็นด่านแรกนะครับกับอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าขึ้นไป 1,420 นะครับจะเป็นด่านถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ไปดูกันต่อเนื่องแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาละมาดูกันนะฮะสำหรับตัวของ ต่างชาติว่าอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะเห็นภาพได้ครับว่าต่างชาตินะครับมีแรงเทขายกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่นี่ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับประเทศที่มีการทำรัฐประหารนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูฟิวเจอร์นะครับเมื่อวาน ในแรงขายเริ่มลดน้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเซ็ตหรือฟิวเจอร์นะครับแต่ฟิวเจอร์เนี่ยมีการเก็บขึ้นมานะครับเป็นสัญญาณเป็นบวกบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือภาพที่เรานำมาโชว์ให้เห็นนะครับสรุปว่าวันนี้นะครับหลายนักวิเคราะห์มองกันครับว่าลุ้นกันครับว่าจะทดสอบ 1,400 จุดได้หรือไม่นะฮะหลังจากที่มีการตั้งทีมที่ปรึกษาขึ้นมาแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะมาดูกันต่อนะครับว่าวันนี้หุ้นที่เราจะเอามาพูดคุยนะครับเป็นหุ้นอะไรนะฮะวันนี้หุ้นที่จะเอามาพูดคุยเป็นหุ้นสุธาการครับคุณผู้ชมครับหุ้นสุธาการนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งนะฮะที่ทำปูนขาวนะครับก็ให้กับอุตสาหกรรมต่างๆหลายอุตสาหกรรมครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะตาของเขานะฮะตาแรดนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับก็ปูนขาวเหล่านี้นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคธุรกิจต้องการก็จะโตตาม GDP นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งสำคัญที่เราจะเอามาพูดคุยณวันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องราวของธุรกิจของเขามากมายนักหรอกครับคุณผู้ชมครับเราจะให้เห็นภาพของการเงินครับคุณผู้ชมครับสำหรับผู้บริหารของเขาครับ ก็เป็นประเด็นนี้ครับคุณผู้ชมครับสุธาการนะครับก็ผมเข้าไปดูนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองดูกราฟนะครับจะเห็นภาพได้ว่าสุธาการวิ่งกันมานะฮะคุณผู้ชมวิ่งมาครับวันที่23วิ่งแรงมากครับขึ้นไป7บาทกว่าครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะมีแรงถอยลงมาครับคุณผู้ชมครับและวันนี้ก็มีแรงเฉลยออกมาครับคุณผู้ชมว่าเป็นเพราะว่าผู้บริหารขายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูกราฟอีกทีหนึ่งนะฮะว่าการไล่กันขนาดไหนครับนี่คือ3วันทำการนะครับคุณผู้ชมครับไล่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 ขึ้นไปครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มา ตอนนี้ร่วงต่ำลงมาบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและมาดูกันครับว่าเหตุการณ์ที่ผมบอกคืออะไรคือผู้บริหารขายหุ้นครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะเห็นภาพนะครับคุณเชิดเกียรตินะครับขายหุ้นนะครับคุณผู้ชมครับคุณชริตขายหุ้นเหมือนกันนะฮะหุ้นที่ขายของคุณเชิดเกียรตินี่ถือว่าเยอะนะครับคุณผู้ชมครับคือทางด้านของผู้บริหารท่านล่างเนี่ยนะฮะขายแสนหุ้นอันนี้ไม่มีอะไรฮะแต่ว่าทางด้านของคุณเชิดเกียรติครับขาย 2,776,320 ล้านหุ้น ล้านหุ้นครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ2ล้านกว่าล้านหุ้นนะครับคุณผู้ชม2ล้านกว่าหุ้นแม่นะฮะที่ 7.08 บาทครับคุณผู้ชมครับและถ้าเกิดว่าเราลองมาดูกันนะครับว่าเขาถือเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับเราเห็นภาพนะฮะของคุณเชิดเกียรติครับถือหุ้นอยู่ประมาณสัก6ล้านกว่าหุ้นขาย2ล้านนะฮะคุณผู้ชมถือว่า เยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองมาดูกันนะฮะว่าเขาขายเท่าไหร่อย่างไรนะฮะจะเห็นภาพกราฟถัดไปครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะหุ้นที่มีอยู่เดิมนะครับ 6,776,320 หุ้นนะครับคุณผู้ชมครับขายออกไป 2,776,320 หุ้นนะครับก็จะเหลือ 4 ล้านหุ้นครับคุณผู้ชมครับเยอะเหมือนกันนะฮะราคาขาย 7.08 ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้ไปนะครับเกือบ 20 ล้านครับสำหรับคุณเชิดเกียรตินะครับ ซึ่งจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาดูกันนะครับเอ๊ะเกมการเงินทำไมมันมีราคาไล่ขึ้นไป แล้วทำไมผู้บริหารขายหุ้นได้นะจุดสูงและขณะนี้หุ้นร่วงต่ำลงมาครับจะมีโอกาสกลับขึ้นไปได้หรือไม่อย่างไรนะฮะถ้าคุณผู้ชมก็ลองดูกราฟนะครับจะเห็นภาพได้ครับว่า ราคาที่เขาขายนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นราคาที่จะเป็นแนวต้านแหละครับเพราะว่าคนรับก็เยอะเหมือนกันนะฮะที่ประมาณสัก 7.05 บาทครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ผ่าน 7.05 ยังไม่น่าเล่นด้วยประการทั้งปวงครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะนี่ก็คือภาพนะฮะที่เราสรุปกันมานะครับณวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพของตลาดหุ้นนะครับแล้วก็หุ้นที่มันมีประเด็นณขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาสำหรับผมนะครับโชคดีทุกเที่ยวการลงทุนลากันไปก่อนสวัสดีครับ